สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสนองประเดี๋ยวบุญสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เสียงดังดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนึ่งสองสามสวัสดี
สวัสดีครับ
อ่ะพูดสิคือสวัสดีสวัสดีจ้ะล่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่องขนมวุ้น Channel เช่นเก่าเช่นเดิมมาจากพี่น้องเนาะ เมื่อกี้ให้พิธีกรตัวหน่อยเพิ่นเปิดคลิปกะ <laughs> เป็นพิธีกรมือใหม่เนาะจ้ะเนาะก็เปิดบ่ค่อยได้ปานใดเนาะ ตอนนี้ขนมวุ้นก็จะพาทุกคนมาชมวัวนะคะ มาเบิ่งว่าวัวอยู่นะเฮามีจักโตเนาะ และนี่ก็คือวัวประจำคอกของเรานะคะ มีทั้งหมดกี่ตัวทุกคนนับมาเมื่อกี้กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่มีสี่ นี่เหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ตอนนี้มีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะ ทุกคนเจ็ดตัวเนาะเจ็ดตัว มีตัวแม่ มีตัวแม่หนึ่งสองสาม มีประมาณที่จริงมีสามตัวนะคะสามตัวแล้วก็มีแม่ลูกสองเนี่ยคุณแม่ลูกสองแล้วก็มีที่เหลือเป็นแม่ลูกหนึ่งทั้งคู่ ใช่ มีใครถามหาหมูเด้งไหมคะหมูเด้งของเรา หมูเด้งก็จะสีโดดเด่นกว่าทุกคนนะคะ เพราะว่าพ่อเขาก็จะแบบช็อกโกแลตก็เลยจะสีเข้มกว่าทุกตัวนะคะ เราจะพาไปดูใกล้ๆนะคะทุกคน หมูเด้งเนาะอืมตัวโตเร็วมาก เพิ่งได้เดือนสองเดือนเอง โตขนาดนี้แล้ว <laughs> อืมวัวเราอืมแม่เขาก็คือเข้ามาใกล้ไม่ได้เลยนะคะ เมื่อกี้ขนมวุ้นแค่แวะมาถ่ายเฉยๆเด้ ทางนี้นี่หายใจฟึดฟัดฟึดฟัดแล้วเด้ สีมันอาจจะดูไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ แต่คิดถึงบรรยากาศตรงนี้มากนะคะ ตรงนี้เขาจะปลูกเป็นถั่วนะคะ ถั่วแตง แล้วก็มีมันหวาน แต่ตอนนี้ก็คือเป็นพื้นที่โล่งเอาไว้เลี้ยงน้องวัวเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ก่อนก็คือจะกันมีแค่ให้ที่แบบว่าที่เดินตรงนี้นิดนึงนะคะ เพราะตรงนี้ก็จะปลูกผักหมดเลย แล้วฝั่งนู้นก็ปลูกเหมือนกันนะคะ ตรงที่ที่เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ก็ปลูกเหมือนกันนะคะ ทุกคน แต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่เราไม่ได้มีเวลาเราก็เลยไม่ได้ปลูกนะคะ ก็เลยเอามาเลี้ยงวัวแบบนี้ ส่วนควายก็คือยัง ยังอยู่ในทุ่งนะคะ ทุกคน ยังให้อาหารอยู่ อีกสักพักก็จะพาน้องๆเข้าคอกกันแล้วเด้อ นี่ เหมือนคนอยากเจอ นี่เกิดห่างกันหลายเดือนอยู่เลยนี่ แต่ว่าดูตัว ด้วยความที่หมูเด้งพ่อเขาเป็นวัวพันธุ์ใหญ่นะคะ ทุกคน เป็นช็อกโกแลตเนาะ ชื่อเขาช็อกโกแลตก็คือเป็นแบบสีเข้มเลย พันธุ์ใหญ่สีเข้มเลย ลูกออกมาก็เลยได้แบบนี้นะคะ สีเข้มมากๆ หนูมีคลิปแรกเกิดให้ทุกคนดูไหม มีสิ เพราะว่าตอนนั้นคุณพ่อหนูเป็นคนช่วยทำคลอด เพราะด้วยความที่เขาตัวใหญ่มากๆ ก็เลยคลอดยากมากนะคะ นี่ตอนนี้ ดูดูดู ดูหนาม ไม่มีความกลัวเลย <laughs> เข้ามากินหญ้าหวานบ่ มันก็หญ้าตะไคร้ได้นี่ เพราะมันก็มีหญ้าหวานแซมๆ แต่ก่อนตรงพื้นฝั่งนี้จะปลูกหญ้าหมดนะคะ ทุกคน ปลูกหญ้าหมด จำได้ไหมคลิปที่หนูมาปลูก ปลูก เอ่อ ตะไคร้ เอ้ย ไม่ใช่ตะไคร้ <laughs> ไม่ใช่ตะไคร้ ไผ่ ปลูกไผ่นี่ทุกคน ใหญ่เร็วมากเลย เพราะว่าแต่ก่อนนั่น เฮาปลูกเพิ่นแซมกับหญ้าแม่นบ่จ้ะ แล้วหญ้ามัน มันบังแดด บังอิหยัง มันแย่งสารอาหารหลายเนาะ เพิ่นก็เลยใหญ่ช้าแรง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือใหญ่เร็วแรง หลังจากที่เอาหญ้าออกแป๊บเดียวพู้น สูงท่วมหัวเลย เหมือนคลิปที่แล้วที่ขนมวุ้นมาถ่ายน่าจะเป็นช่วงเมษาแม่นบ่ ตอนนี้ก็คือท่วมหัวแล้ว ตอนเมษาน่ะบ่ทัน บ่ทันท่วมหัวอยู่เดะ นี่ใหญ่แล้ว แล้วก็แม่เพิ่นก็เอาพวก เป็นโหระพา พวกหอม แล้วก็มีต้นหม่อนนำ เดี๋ยวขนมวุ้นจะพาไปเบิ่งเด้อ แล้วก็มีกล้วยนำ ปลูกกล้วยแซมๆ เพราะว่าตอนแรกว่าจะพากันหาผลไม้มาใส่เนาะ แต่ว่าตอนนี้บ่ทันมีงบพี่น้อง บ่ทันมีงบอยู่ เบิ่งหมูเด้งใกล้ๆ ดู จะข้ามมาทำอะไรทึ หมูเด้ง หมูเด้งจะเด้งกี่โมงดู เอาหัวมาใส่ นี่ แต่สีเพิ่นแบบ สีสวย สีน้ำตาลแบบ น้ำตาลบอนๆน่ะนะ <laughs> เบิ่งความพยายามในการเอาหัวโผล่มากิน สุดยอดอีหลี นี่ แต่ว่าบาง บางต้นมันก็ยังบ่ทันฟื้นเนาะ เห็นบ่ต้น แต่กี้มันแบบเฮาปลูกหญ้าใส่หลายอะนะ เดี๋ยวนี้เพิ่นปลูกหญ้าทางพี้เพิ่มขึ้นแล้ว นี่ ปลูกหญ้าในแม่นบ่ หญ้าในเนาะ ปลูกสองงาน งานนี้แล้วก็อีกงานฝั่งหนึ่ง ก็เลยเอาหญ้าทางพี้ออก แล้วเบิ่งต้นไผ่ใหญ่ขึ้นแบบเร็วเลยพี่น้อง โอ้ ใหญ่ส่ำพู้น นี่คือต้นหม่อน มื้อนั้นขนมวุ้นไปไลฟ์สดแล้วก็ย่างไปหา ถามโฟกัสอยู่ว่าต้นม่อนมันหายไปไส โฟกัสบอกว่าแม่เอาไปแล้วเพิ่นว่า <laughs> เอาไปปลูกทางพี้เบิดแล้วเพิ่นว่านี่ปลูกเรียงกันเลยเนาะ ขนมวุ้นไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งเพิ่นปลูกต้นม่อนแล้วก็เฮ็ดเป็นรั้วเนาะ แบบมันมันใหญ่ขึ้นแล้วก็เราดัดให้มันซ้อนๆกันเนาะ กลายเป็นรั้วกินได้ อันนั้นสวยมากนะคะ แม่ขนมวุ้นก็มาปลูกพอดีทุกอย่างเหมาะเจาะมาก <laughs> เพิ่นก็พยายามปลูกเรียงกันไปเนาะ แต่ว่ามันยังสิบ่ทันบ่ทันสุดแถวปานใดพี่น้อง ยังบ่ทันสุดแถว น่าจะปลูกได้ประมาณฮอดนี่แหละ ยังเหลือทางพู้นอีก ยังบ่ทันสุด ขนมวุ้นอยากได้ต้นชมพู่ ต้นฝรั่ง แล้วก็อยากได้ต้นมะพร้าวหอมมาปลูกไว้นำ คลิปนี้คือยาวๆไปเลยเนาะ ถ่ายงัวยาวๆไปเลยนี่ <laughs> หลังจากมีพิธีกรตัวน้อยมาเปิดคลิปเด้ คิดฮอดบรรยากาศมาเก็บอันนี้เด้พี่น้อง เก็บอันถั่วนะ เก็บถั่วเก็บแตงตอนนั้น ม่วนหลายแบบสบายสบายมีความสุขนะ เกาะคอเจ้าของล่ะบ่ กินหญ้าเขาเอามาให้ก็ยังสิคุมมากินฝั่งพี้อยู่ <laughs> แต่ก่อนมีคลิปขนมวุ้นเลี้ยงข้าวหอม อืม ข้าวหอม มาตัดหญ้าทางพี้แหละ อืม ตัดหญ้าหม้องนี้เลยให้เพิ่น <laughs> ตอนนี้ก็คือบ่ได้ตัดแล้ว อันนี้หญ้าหรือตะไคร้นี่ <laughs> มันมีหญ้าตะไคร้มันคือกันแรงแยกบ่ค่อยออกหรอก อืม เรียงยาว แต่ก่อนทางพู้นก็มีต้นนะ เดี๋ยวขนมวุ้นจะพาไปเบิ่งต้น ต้นบักนาว ต้นบักนาวบักกูดอยู่ทางพู้นแหละ ต้นบักม่วงยัง ต้นบักม่วงต้นนั้นแบบจนสิบ่เกิดเอา ต้นไผ่เรา บรรยากาศดีแรงตอนแลงแลงนี่ สองงานที่ปลูกหญ้าเนาะ สองงานเลยที่ปลูกหญ้า นี่เป็นต้นไผ่ สูงท่วมหัวแล้ว แต่มันก็ยังมีบางต้นแหละ ที่มันยังบ่ทัน บ่ทันใหญ่ ถูกหญ้างำไปโดนเติบ อืม ตรงนี้มีพริกด้วยนะคะ พริกคุณแม่มาปลูก เพิ่นก็หาเวลามาปลูกของเพิ่นต้นหอม นี่ต้นหอม แบบเราดุดกันแท้นะ ดุดกันแท้ให้มันใหญ่ขึ้น เอาหญ้าออก เพื่อจะได้ให้ต้นไผ่มันใหญ่ เพราะว่าต้นไผ่มันบ่ใหญ่ตอนแรกน่ะ เพิ่นก็เลยดุดใส่แล้วก็เอาหญ้าออก นี่มีสับปะรดพร้อม กันแท้เราบ่เคยว่างเลย พร้อม นี่มี มีกะเพรา มีกะเพรา มีโหระพานะคะ นี่ <laughs> ต้นไผ่เพิ่น เดี๋ยวให้มันใหญ่กว่านี้เนาะ ใหญ่กว่านี้จักหน่อยก็สิตัดแต่งเอา เอาอันนี้ออก เอาหน่อที่เราบ่เอาน่ะออก เพราะว่าไผ่นี่ที่ขนมวุ้นปลูกน่ะเป็นไผ่สร้างมนต์เนาะ เพิ่นบอกว่าให้ ให้เราเลือก เลือกแค่บาง บางต้นไว้ซื่อซื่อ เพราะมันเป็นไผ่ที่แบบว่า ไผ่เอาไว้เฮ็ดพวกแบบครัวเรือนน่ะนะ ใช้ไม้ไผ่เป็นส่วนมาก บ่ได้ใช้หน่อมันเนาะ อืม โอ้ มีบักเขือนำ เพิ่งเห็นมีครบทุกอย่างเลย พริก บักเขือ หอม มีฮอดอันนั้นข่าเพิ่น ปลูกครบไม่เคยได้ว่างนะคะ ถ้าขนมวุ้นได้กลับมาอยู่บ้านมีเวลาเหมือนตอนปีที่แล้วที่เรามาทำเนาะ มันก็จะ มันก็จะมีเวลาทำอย่างอื่นมากขึ้น ใช่ ที่ขนมวุ้นไปตอนนั้นเพราะว่ารายได้ทาง YouTube มันไม่ได้จริงๆค่ะทุกคนก็เลยต้องไป แต่ว่าตอนนั้นน่ะขนมวุ้นยังไม่รู้การทำตอตอ ใช่ ยังไม่รู้จักการทำตอตอ ก็เลยไม่มีเงินเข้ามาหมุนจริงๆ ก็เลยต้องไปทำนะคะ แต่ตอนนี้รู้จักการทำ TikTok การทำตอตอแล้วก็แบบเออได้ได้ได้ส่วนนั้นแบบได้มาตลอดทุกวัน ถ้าเกิดว่ามาไลฟ์อะไรประมาณนี้ก็ได้มาวันละสิบ สี่สิบ ห้าสิบ วันละร้อยอะไรประมาณนี้ พีคๆหน่อยได้วันละสามร้อยก็เป็นรายได้มากขึ้น ถ้าตอนนั้นรู้จักเร็วกว่านี้นะคะทุกคนอาจจะไม่ได้ไปขึ้นไปกรุงเทพก็ได้ จะทำทางสวนนั้นก็ได้อะไรประมาณนี้ เพราะว่าค่าน้ำค่าไฟค่าห้องเนาะมันก็บ่ได้เสียเนาะ ค่ากินเราก็หาอิหยังเมาะๆแมะๆกินแถวนี้ก็กินได้นะ มันก็พอได้เก็บเดะ คันได้เดือนละสามพันมันก็ได้เก็บอยู่ คันวุ้นเก็บได้อยู่ตอนนั้น แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดล่ะ ตอนนี้เราไปแล้วเนาะ เราก็ต้อง แต่ว่าก็ดีอยู่พี่น้อง ไปแล้วก็ได้เงินมาเฮ็ดหยังหลายอย่างอยู่ อืม ขนมวุ้นก็เพิ่ง Happy Birthday เนาะ เซอร์ไพรส์คุณแม่ไป ก็ได้มือถือเครื่องใหม่เครื่องแรกในชีวิตเพิ่นให้เพิ่นอยู่เนาะ ก็ถือว่าโชคดีไป แต่ที่จริงขนมวุ้นมี plan จะไปลาวอยู่เดะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ไปเร็วๆนี้ จะไปประมาณสิ้นปีคุยกับจ๊ะจ๋าไว้เนาะ บ่รู้ว่ามันสิเป็นจริงบ่ บ่รู้ว่าสิเก็บเงินได้บ่ แต่ก็จะ จะพยายามไปให้ได้แหละ ก็เอาที่แบบว่าเจ้าของไหวอีหลีน่ะ คันไหวสองวันหนึ่งคืนไหวส่ำนั้นก็ไหว เอ้า ถือประสบการณ์ว่าได้ไปอะ ที่จริงมียูทูบเบอร์ที่ขนมวุ้นอยากเจอมากมากก็คือสาวลาวเซโน แม่น อยากเจอโตเกียวมากๆเลย เพราะว่าขนมวุ้นน่ะปลื้มเพิ่นมาโดนแล้วพี่น้อง ปลื้มเพิ่นมาแบบโดนโดนมาก อีกสักพักก็คงสิได้เมือเรือนแล้ว เพราะมื้อนี้มีตลาดแลง มีตลาดแลง พู้น เบิ่งหมูเด้งเพิ่นย่าง ย่างไปทั่ว ย่างไปกินน้ำ ย่างไปอันนั้นแหน่เนาะ อืม ขนมวุ้นนั้นยังพอมีเวลาเก็บเงินเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ดอก เพราะว่า ก็มี เอฟ ซี เพิ่นถามเข้ามาอยู่ว่าสิไปสร้างบ้านหม้องใดเพิ่นว่าเนาะ ก็สร้างแถวนี้ล่ะพี่น้อง นี่ เพราะว่ามันเป็นที่ดินเรา ข้ามจากกอไผ่นี่ไปต้นไผ่นี่ไปก็บ่แม่นที่ดินของแม่ขนมวุ้นแล้ว เป็นของคุณลุงเนาะ เป็นของคุณลุง ของขนมวุ้นก็เยิบจากทางนี้นี่ล่ะไป นี่ ทางพี้ขึ้นไปทางป่ายาง ส่วนทางพี้ก็เป็นของคุณลุงเพิ่นเนาะ อันเถียงที่อยู่นี่ก็เป็นของคุณลุง จนฮอดพู้นล่ะพี่น้อง เกือบฮอดตะเวนตก ทางข้ามตะเวนตกไปอะ ค่อยจั่งเป็นฝั่งของแม่ขนมวุ้นเนาะ อืม ยางนี่ก็น่าจะกรีดได้อีกประมาณห้าหกปีพู้นล่ะ ค่อยจั่งสิเริ่มเอาออก เอาออกเราก็สิเฮ็ดเป็นตอนนี้เป็นโคกหนองนาที่เฮ็ดแบบเต็มรูปแบบแหน่เนาะ คันตอนนั้นพอมีเก็บไหว คันบ่เก็บไหวก็สิถมดินเฮ็ดบ้านก่อนจ้ะพี่น้อง แล้วค่อยเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย อืม วางแผนไปเรื่อยเรื่อย บ่ได้เฮ็ดแบบใหญ่ในเทื่อเดียวหรอก เพราะว่างบเราก็บ่ฮอด แต่ก็บ่แน่ <laughs> คันเกิดว่า เอ้ย YouTube แบบผู้ติดตามขึ้นหลักแสนหลักนี่เนาะ ตอนนี้เอาหลักหมื่นให้ได้ก่อน แล้วเบิ่งทางพี้บ่ยอมแพ้พู้น หนามเกาะก็แล้ว ก็ยังยื่นหัวมาอยู่ เปิดกล้องมาก็ย่างมาเข้ากล้องพอดีเป๊ะ <laughs> รู้หน้าที่มากเนาะ แต่ละเทื่อขนมวุ้นมาถ่ายก็จะถ่ายแบบว่าช็อตเป็นสั้นๆ บ่ค่อยได้มาถ่ายเต็มทั้งเบิดเป็นแบบรวมๆเนาะ อันนี้ก็จะตัดให้เป็นแบบเป็นยาวๆ เป็น part ของไผของมันเนาะ อันนี้ก็เป็น part สำหรับน้องวัวของเรานะคะทุกคนเนาะ แต่ละโตวก็ชื่อก็ <laughs> เดี๋ยวขนมวุ้นจะมาไล่ชื่อให้ฟังเนาะ มีชื่อ เอ่อ ข้าวหอม แล้วก็มีลัง ลังนี่โตที่เอามาใหม่เนาะ ส่วนคู่สอง อื้อ อย่าซนกัน <laughs> สู งัวซนกัน เอาแยกกันล่ะ แม่ลูกที่เอามาใหม่นั่นชื่อคือกันเนาะ แม่เพิ่นบอกว่าจะได้เรียกง่ายๆ คือลัง ลังก็คือแบบมันขาวนะพี่น้อง แบบเอิ้นฝรั่งลังจั่งซี้แหม สองโต แม่ลูกสองโต แล้วก็ชื่อแดง แดงก็ชื่อคือกันเลย เพราะว่า <laughs> แม่กับลูกชื่อแดงคือกัน แล้วก็ฝั่งที่เราเลี้ยงอยู่ก็จะเป็น เอ่อ ข้าวหอมเนาะ ข้าวหอมแล้วก็หมูเด้ง แล้วก็แม่เพิ่น ฟึดฟัดฟึดฟัดอยู่ แม่เพิ่นชื่อหยังนะ ชื่อหยัง มีใครจำได้ไหมว่าแม่ของข้าวหอมกับหมูเด้งชื่ออิหยัง เว้ยโดนแล้วก็ลืม เบิ่งมาตอบมาเบิ่งอยู่ สำหรับคลิปนี้ขนมวุ้นก็จะจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าต้องกลับบ้านแล้วพี่น้อง ตอนนี้กบเขียดก็เริ่มจะส่งเสียงแล้วพี่น้อง นกก็บินกลับรังกันแล้ว เราก็ต้องกลับบ้านบ้างแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องขนมวุ้นด้วยนะคะทุกคน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปกันเลย